สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีประเด็นที่ร้อนแรงสุดๆเลยนะครับต้องบอกว่าร้อนแรงอยู่บนโลก Twitter นะครับแล้วก็กำลังไหม้ลุกลามนะครับไปสื่อต่างๆบนโลกออนไลน์แบบเยอะแยะมากเลยครับก็คือข่าวครับข่าวที่ต้าวลิสซื้อบ้านนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นยังไงฮะเดี๋ยวลองอ่านข่าวให้ฟังกันนะครับว่ารายละเอียดมีอะไรประมาณไหนนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าก่อนจะไปเข้าข่าวนะครับขอแสดงความยินดีกับลิซ่าก่อนเลยครับเพราะว่าเหนื่อยมาขนาดนี้นะครับกว่าจะซื้อบ้านได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเช่นกันครับหลายๆคนอาจสงสัยนะครับถามแอดในใจว่าเอ๊ะการซื้อบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับน้องได้ยังไงนะน้องหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำขนาดนั้นใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมาฟังราคาบ้านของน้องกันนะฮะโอ้โห พูดแล้วแอดมินนี่ขนลุกเลยนะครับสุดจริงๆอ่ะยอมใจในความเก่งของน้องนะแต่บอกเลยว่าต่อให้ราคาบ้านจะสูงขนาดนี้นะแต่น้องก็ยังมีกระตังในบัญชีเนี่ยอีกเพียบนะฮะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเขาบอกครับผมว่าสำนักงานข่าวของเกาหลีครับรายงานว่าลิซ่าครับได้ซื้อบ้านเดี่ยวย่านซองบุกดงนะฮะเขาบอกว่าเป็นย่านคนรวยย่านเศรษฐีของเกาหลีนะครับถ้านึกภาพไม่ออกก็คงอารมณ์ประมาณแบบบ้านในโซนฮอลลีวูดของอเมริกานั่นแหละฮะก็คือจะเป็นบ้านที่มีแบบพวกเซเลบริตี้พวกคนรวยนักธุรกิจชั้นนำนะฮะเขาอาศัยอยู่กันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นสังคมในนั้นไม่ต้องห่วงเลยรับรองว่าดีแน่ๆแหละแล้วก็น่าจะมีการดูแลที่ดีด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามีราคาสูงถึง 7,500 ล้านวอนครับ โอ้โห แอดมินฟังตัวเลขแล้วก็ตกใจนะครับเลยเข้าไปใน Google นะฮะพิมพ์ไปว่า 7,500 ล้านวอนมันราคาเท่ากับเท่าไหร่กันแน่ฮะซึ่งบทสรุปเนี่ยต้องบอกเลยว่าราคารวมๆเนี่ยร่วม200ล้านบาทไทยนะครับโอ้โห เป็นราคาที่แอดมินไม่สามารถจะจินตนาการได้เลยนะครับมันสูงจริงๆนะครับเขาบอกว่าแล้วน้องก็จ่ายงวดสุดท้ายไปแล้วเมื่อวันที่30มกราคมที่ผ่านมาครับเขาบอกว่าเป็นบ้านใหญ่มากๆรวมแล้วมีทั้งหมด3ชั้นเนี่ยแล้วก็มีชั้นใต้ดิน1ชั้นด้วย เป็นไงล่ะเก๋ไปอีกนะครับแม้กระทั่งการซื้อบ้านเนี่ยก็ยังเท่สมกับเป็นน้องนะมีชั้นใต้ดินด้วยอาจจะไว้แบบเอาไว้ซ้อมเต้นซ้อมอะไรแบบนี้ไหมเป็นชั้นใต้ดินส่วนตัวส่วนตัวนะฮะก็เจ๋งจริงๆเนาะก็ต้องบอกว่าสมกับเป็นเจ้าของเพลง Money จริงๆ คือเพลงเนี่ยฟาดมากรวยมากแล้วชีวิตจริงเนี่ยก็ฟาดมากรวยมากเหมือนกับเพลงอย่างนี้นี่แหละ ก็ขอแสดงความยินดีกับต้าวลิสของพวกเราด้วยนะครับกับบ้านหลังใหม่นะครับเย้ตบมือฮะ เย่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 ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับกับบ้านหลังใหม่หลังนี้นะฮะก็รู้สึกดีใจกับน้องอ่ะเพราะว่าก็รู้ว่ากว่าน้องจะมีขนาดนี้ได้น้องก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับกว่าจะแบบบุกป่าฝ่าดงสู้ฝ่าฟันเนาะพวกเราในฐานะแฟนคลับก็คงไม่ต้องพูดเยอะหรอกว่าน้องต้องไปสู้กับอะไรมาบ้างใช่ไหมฮะเพราะเราก็คงรู้กันดีอยู่แก่ใจแล้วแบบโอ้โหน้องนี่แบบเป็นคนเก่งคนหนึ่งจริงๆแล้วก็เหนื่อยจริงๆกว่าจะมีได้ขนาดนี้ก็นั่นแหละฮะขอยินดีกับน้องด้วยนะลิซ่าเย้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ